สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas fam car นะครับ แล้ววันนี้ผมพามาดูเจ้าตัวนี้เลย Shock Wheelbase ตัว rare ครับ ตัวนี้คือตัวที่หายากมากนะครับทุกคน ตัวนี้เป็น Shock Wheelbase 4x4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 844,000 บาทนะครับ และตัวนี้เป็นรถต้นแบบของ Ford Everest ถ้าบางคนยังไม่รู้ ตัวนี้จะต้องผลิตมาก่อนถึงจะสามารถผลิต Ford Everest ได้ต่อนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพามาดูว่า Shock Wheelbase มีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ อันดับแรกนะครับ Shock Wheelbase ตัวนี้มาด้วยเครื่องนี่ฮะ นี่เลย Bi Turbo เทอร์โบคู่นะครับ เป็นเครื่อง 4 wheel นะ อันนี้มีระบบ 4 wheel ให้นะครับ มากับล้อนี่ฮะ ลายออฟโรดแบบนี้เลย เอาไว้แต่งสวยๆได้นะครับ อันนี้คือขอบ 17 นะ เนี่ยทุกคนดู เป็นรถที่เอาไว้ใช้ custom นะครับ แบบว่าสมมุติเราอยากไปลุยป่าทำรถบ้าน หรือว่าทำอะไรพวกนี้ Shock Wheelbase เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ และมาดูฝั่งนี้กันเลยนะฮะ นี่ ด้านหลังใส่สัมภาระ ก็บางคนก็เอาไปแบบ custom เป็นนู่นเป็นนี่ เอาไว้ไปลุยขนของหรือว่าไปเที่ยวแคมป์เที่ยวป่าอะไรพวกนี้นะครับ วิธีการเปิดใช้งานอย่างนี้เลย นี่ดูเปิดเป็น step นะฮะ เปิดจากฝั่งนู้นมาแล้วก็มาเปิดฝั่งนี้ ถ้าจะเปิดทั้งหมดนี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยทุกคนดูเลย เนี่ย Shock Wheelbase เป็นรถ rare นะ อันนี้คือต้องสั่งผลิตนะครับ ถ้าจะซื้อเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นรถที่ rare และหายากมากนะครับ ตอนนี้มีมานี่เลย2คัน เห็นไหม เครื่อง bi-turbo นะ มันคือเอเวอเรสต์หัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูภายในเจ้า Shock Wheelbase รถ rare item คันนี้กันนะฮะ นี่เลย นี่ลายตรงประตูเห็นไหม เหมือนเจ้าเอเวอเรสต์ Train เลย เห็นปะสวยมาก นี่ที่เปิดประตูแบบนี้พวงมาลัยนี่ ไฟฟ้านะฮะ ไม่ใช่เล่น ๆ นะเนี่ย เนี่ยดูนี่ 4 high 4 low นี่เป็นไง 4 wheel ปรับนี่ เห็นไหมแล้วทุกคนดูหน้าจอนะ นี่ฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ หน้าจอดูเลย ดูดิ Shock Wheelbase นะเนี่ย พระเจ้าเนี่ยดู โอ้โห อย่างคุ้มอะผมบอกเลยแล้วอย่างที่สุดแล้วผมบอกเลยที่สุดแล้วตอนนี้รถ Shock Wheelbase คันนี้คือที่สุดละ ถ้าจะเอาไปแต่งแบบ custom สวยๆผมว่าผมแนะนำเลยคันนี้ครับ นี่ เดี๋ยวมาดูไฟหน้ากันเป็นยังไง ผมพามาดูไฟหน้านี่ ดูเลย ไฟหน้าโคตรสวยเนี่ยเหมือน XL Plus เลยดูดิ ดูดิ ถ้าจะเอาไปแต่งไฟเพิ่มก็ทำได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ดูกระจังหน้าจะเปลี่ยนจะแต่งจะ custom อะไรทำได้หมด ตัวนี้โคตรสวยโคตรคุ้มนะครับจะเอาไปใช้งาน ใช้งานลุยหรือใช้งานจริง หรือเอาไปเที่ยวทำรถแคมป์รถบ้าน อันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ แล้วก็เรามาสรุปกันอีกรอบนะครับสำหรับค่าตัวเจ้าช็อค wheelbase ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 844,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อผมเซลบาร์ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เบอร์ 098-931-6267 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่อง Bas fam car แล้วก็เพจ Bas fam car นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ